สวัสดีครับ อี พี ที่สองแล้วนะฮะสำหรับรายการ Life Code ครับ ก็ย้ำอีกทีนะฮะ Life Code ตรงนี้ไม่ใช่ Life Coach ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือ Life Code Code เนี่ยมาจากคำว่า Code of Conduct ครับ หรือว่าสิ่งที่ผมยึดถือนะฮะ รวมๆแล้วก็คือว่า Life Code คือสิ่งที่ผมยึดถือในชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทำให้เติบโตมาถึงตอนนี้ได้เนี่ยเรายึดถืออะไรไปบ้าง ก็อยากจะเล่าให้ฟังทีละเรื่องสองเรื่องนะครับสำหรับตอนนี้เราอยากจะพูดถึงเรื่องของความสำเร็จกันบ้างนิดหนึ่งครับ หลายๆคนนะฮะก็จะมีความใฝ่ฝันว่าตัวเองอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะร่ำรวย อยากจะนู่นอยากจะนี่นะฮะ แต่เช่นเดียวกันนะฮะ หลายๆคนก็อาจจะบ่นโอดโอยนะ โอ้ย เราไม่เห็นประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาเลย ทำไมเราถึงไม่รวยสักที ทำไมเราถึงไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรแบบนี้นะครับ ใน อี พี นี้ก็เลยอยากจะมาแชร์มุมมองในเรื่องของความสำเร็จให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ disclaimer ไว้นะครับว่ามันก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะ แต่ว่าก็คิดว่าถ้าเกิดเล่าให้ฟังไปเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนบ้างนะครับ ก็ยังไงลองฟังดูแล้วกัน ถ้าเกิดใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดู ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่เหมาะกับตัวเราก็อิกนอไปได้นะครับ ในยุคนี้นะฮะก็เป็นยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบนะครับ ทุกอย่างจะเร็วไปหมดเลยนะฮะ เราก็จะเห็นคอร์สนู่นคอร์สนี่ เอ้ย เราจะรวยเร็ว เราจะประสบความสำเร็จเร็ว อย่างงู้นอย่างนี้เร็วไปหมดทุกอย่างครับ และนั่นแหละฮะ อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกเฟลในชีวิตนะครับ เพราะว่าเรากลับมองว่าความสำเร็จมันเป็นอะไรที่ต้องใหญ่มากๆแบบนั้น แต่ความจริงแล้วนะฮะ สำหรับผมเนี่ย ข้อหนึ่งที่อยากจะบอกเลยนะฮะ ความสำเร็จไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โตขนาดนั้นครับ ลองย้อนมองไปดูนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่สำเร็จระดับโลกเนี่ย อย่างเช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะฮะ อีลอน มัสก์ เอ่ย สตีฟ จ็อบส์ เอ่ยนะครับ ลองย้อนดูนะครับว่าทุกคน ประสบความสำเร็จแบบว่าวันนี้ล้มเหลว พรุ่งนี้สำเร็จเลย เป็นอย่างนี้หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ ทุกคนจะมีการเดินทางของแต่ละคนครับ เช่นช่วงเด็กๆนะฮะ เขาก็จะเดินทางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ประสบความสำเร็จเรื่องนู้นเรื่องนี้มานะครับ ล้มเหลวเรื่องนู้นเรื่องนี้มา แล้วเขาก็อ่ะปรับประยุกต์ใช้ตัวเอง ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้น เราช่วงวัยรุ่นนะฮะ ก็ทำนู่นทำนี่ ประสบความสำเร็จนู้น แล้วก็ล้มเหลววันนี้ แล้วสุดท้ายนะครับ เขาก็ค่อยมาถึงจุดที่ทุกคนรู้จักกันณปัจจุบันนี้ ก็คือว่ากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ทุกคนรู้จักกันนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยชอบยกเอาเรื่องของความสำเร็จที่แบบเป็นจุดพีคของชีวิตของแต่ละคนแล้วเนี่ยมาพูดถึงครับ โดยที่ไม่ยอมสนใจรายละเอียดในช่วงชีวิตที่ผ่านมาของคนคนนั้นเลย ทำให้หลายๆคนครับพลาดมุมมองนะฮะว่าจริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เป็นการที่ก้าวกระโดดรอบประสบความสำเร็จเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วความสำเร็จครับมันเป็นรูปแบบของขั้นบันไดครับ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมยึดถือมาตลอดชีวิตเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้นะฮะคือว่า ผมจะคิดว่าทุกอย่างเป็นความสำเร็จได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับ อะไรก็ตามที่มัน challenge ตัวเรา มันเหมือนกับตั้งเป้าหมายไว้แล้วเราทำสำเร็จได้ อันนั้นคือความสำเร็จครับ เราจะไม่มองนะครับว่าความสำเร็จพันล้านร้อยล้านอะไรแบบนั้นน่ะ อันนั้นคือความสำเร็จเดียวของชีวิตไม่ใช่ ผมจะมองว่าอ่ะวันนี้นะครับ ผมปกติผมนอนดึกตื่นแบบสายมาก ผมปรับมาเป็นนอนแบบเร็วตื่นเช้าให้ได้ครบสองอาทิตย์ แค่นี้ผมมองว่าเป็นการประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็คือทำตามเป้าหมาย ทำสิ่งที่ตัวเองแบบท้าทายตัวเองเนี่ยให้ตัวเองดีขึ้นได้ชีวิตมีความสำเร็จก้าวหน้าได้ หรือถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยอ่ะเราก็บอกว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยเก็บเงินได้เลย เราจะบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเดือนนี้เป็นต้นไปนะ เราจะเก็บเงินให้ได้เดือนละ สามพัน บาทนะครับอ่ะแล้วก็เก็บได้ ปรากฏ สาม เดือนผ่านไปเก็บสำเร็จ สาม เดือน อันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แล้วมันเป็นขั้นบันไดยังไงนะครับ ก็อยากให้มองอย่างนี้ฮะ จริงๆเราเป้าหมายเราอาจจะแบบอยากจะเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่งครับ แต่ว่าการเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่งโดยที่แบบเราเริ่มจากศูนย์เนี่ย มันเป็นไปได้ไหม มันยากมากเลยนะ มันจะต้องมีการเดินทางระหว่างทาง ต้องเก็บให้ได้ร้อยหนึ่งก่อน สองร้อยก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนั้นแหละครับ ขั้นบันได คือเราค่อยๆ break down ปัญหาใหญ่ๆนะครับ เช่นล้านหนึ่งเนี่ย เรา break down ให้เหลือเป็นหมื่นบาท หนึ่งร้อยครั้งก็ได้ อ่ะ เราค่อยๆเก็บเป็นหมื่นบาทนะครับ เราค่อยๆแบบเอาเงินหมื่นบาทไปทำนู่นทำนี่ออกมาให้ได้เงินงอกเงยขึ้นอะไรก็ว่าไป สังเกตดูระหว่างทางที่จะไปถึงหนึ่งล้านบาทเนี่ย เราสามารถ break down ความสำเร็จออกมาได้เป็นแบบเป็นแบบร้อยๆอันได้เลยนะ นั่นแหละครับ ความสำเร็จเป็นขั้นบันไดครับ คือวางไว้เลยฮะว่าหนึ่งขั้นปุ๊บ พอขั้นนั้นสำเร็จเราไปขั้นต่อไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงขั้นบนสุดก็คือเป็นเป้าหมายใหญ่ที่เราตั้งใจไว้นั่นเอง อันนี้ก็อาจจะเป็นการปรับมุมมองครั้งใหญ่เลยนะครับ คือว่าหลายๆคนถ้าเกิดยังคิดอยู่นะฮะว่าความสำเร็จในชีวิตจะต้องมีอยู่อย่างเดียว แล้วก็สำเร็จแล้วก็จบเลยชีวิตนี่แบบรุ่งเรืองเลยนะฮะ ก็อยากจะให้เปลี่ยนมุมมองนะฮะให้กลายเป็นว่าความสำเร็จเนี่ยในชีวิตมีได้เป็นพันอันหมื่นอันนะครับ เริ่มจากความสำเร็จเล็กๆครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆครับ ความสำเร็จจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่เหมือนกับว่าเราไม่รู้ตัวเลยประมาณนั้น นี่แหละครับ ความสำเร็จเป็นรูปแบบขั้นบันไดครับ และถ้าเกิดเราเริ่มมองตรงกันแล้วนะครับ ว่าความสำเร็จจริงๆแล้วหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ อย่างที่สองที่ผมยึดถือไว้นะฮะ คือว่าความสำเร็จที่เราตั้งไว้นะครับ ควรจะเป็นความสำเร็จที่เอื้อมถึงนะครับ หรือว่าเป็นไปได้ในเชิงปฏิบัติ หรือถ้าเกิดให้ชัดขึ้นนะฮะ คือจะต้องเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันของแต่ละคนครับ ย้ำว่าของแต่ละคนนะฮะ ดังนั้นทุกคนจะต้องมีหน้าที่อย่างหนึ่งคือวางความสำเร็จของตัวเองนะครับ ห้ามนะครับไปบอกว่าเฮ้ยคุณช่วยวางความสำเร็จให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วความสำเร็จที่เหมาะสมในแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันออกไปครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดสมมุตินะฮะเราอะไม่มีหนี้นะ แต่ว่าก็ไม่มีเงินเก็บ เราก็มองเลยว่าเนี่ย ปีนี้เราจะมีเงินเก็บให้ได้อ่า ห้าหมื่น บาทแล้วกันอ่ะแล้วอันนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะก็ต้องมานั่งคิดนะครับว่าเงินเดือนเราเท่าไหร่อ่ะเงินเดือนเราปรากฏว่าเงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาทนะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นะเฮ้ยมันก็ทำได้อันนี้คือความสำเร็จที่เหมาะกับตัวเราครับอ่ะเปลี่ยนใหม่เราบอกว่าเราไม่มีหนี้นะแต่ว่าเงินเดือนเรา ห้าหมื่น นะปีนี้เราจะเก็บเงินให้ได้สิบล้านบาทเป็นไปได้ไหม แค่ตั้งเป้าแค่วางความสำเร็จก็ผิดแล้วนะครับ แล้วถามว่ามันผิดเหรอที่จะวางความสำเร็จเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่หน่อยสิบล้านบาทอะไรแบบนี้สำหรับผมนะครับที่มองว่ามันผิดคือว่าโอกาสสำเร็จมันต่ำหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยซ้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือเมื่อถึงเวลาครับเราก็จะรู้สึกว่าเราทำไม่ได้เราเฟลเราล้มเหลวแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับชีวิตจิตใจจะหดหู่และจะไม่อยากทำอะไรอีกเลยนะฮะลองเปลี่ยนดูนะครับถ้าเกิดเรามองเป้าหมายที่มันอะไรที่เอื้อมถึงแล้วก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเล็กหน่อยเช่นอ่ะบอกว่าเก็บเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ไม่ใช่เล็กแบบไอ้เก็บทั้งปีขอร้อยหนึ่งนะครับมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยขอให้มีความหมายหน่อยอ่ะเช่นทั้งปีจะเก็บให้ได้ ห้าหมื่น บาท พอผ่านปีนั้นไปแล้วเก็บได้ ห้าหมื่น บาทนะครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้เราประสบความสำเร็จและตรงนี้ครับจะส่งผลทางจิตวิทยาสร้างเสริมกำลังใจให้เราก้าวต่อไปแล้วก็ทำความสำเร็จที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ครับปีนี้อาจจะ ห้าหมื่น ปีถัดไปอาจจะเป็น ห้าแสน แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ได้ครับก็ขอย้ำไว้นะฮะว่าเป้าหมายและความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยที่มันเหมาะสมเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยครับไม่เคยเหมือนกันเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละคนโตมาไม่เหมือนกันสถานการณ์ในชีวิตต่างกันออกไปนะครับถ้าเกิดเราไปเปิดฟังคลิป YouTube แล้วบอกว่าคุณกระจอกทำไมปีนี้คุณเก็บเงินไม่ได้ล้านหนึ่งกระจอกจังเลยนะครับ ให้ปิด YouTube แล้วก็บล็อกพวกนั้นทิ้งไปเลยนะฮะเพราะว่าเขาไม่แม้แต่จะมาคิดว่าเราเป็นใครสถานการณ์เราเป็นยังไงอยู่นะครับเขาจะมาฟันความสำเร็จของเราไม่ได้ครับคนเดียวที่จะฟันความสำเร็จของเราได้คือตัวเราเองนะครับดังนั้นหลังจากจบคลิปนี้ไปนะฮะตั้งเป้าหมายตั้งความสำเร็จของตัวเองซะให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับให้ทำให้ได้นะครับไม่ใช่ง่ายเกินไปแต่ก็ไม่ยากเกินไปถ้าทำได้จิตใจคุณจะรู้สึกฮึกเหิมและก็อยากจะทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อต่อไปครับผมเป็นคนที่วางความสำเร็จไว้ในหลายๆระดับเวลาครับก็คือว่าผมมองในสเกลปีฮะว่าปีนี้อ่ะผมจะต้องเคลียร์หนี้หนึ่ง สอง สามให้ได้นะครับแต่ถามว่าการวางระยะยาวแบบนั้นอ่ะมันส่งผลดีกับชีวิตขนาดนั้นไหมก็อาจจะทำให้เรา recap ในตัวเองได้นะว่าปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างนะครับแต่ในมุมมองของการปฏิบัติแล้วเนี่ยหนึ่งปีเป็นระยะเวลาที่ยาวเกินไปครับระยะเวลาที่อาจจะเหมาะสมจริงๆแล้วอาจจะเป็นสามเดือนนะครับก็คือว่าวางเป้าหมายสามเดือนว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ทำให้มันได้และเช่นสามเดือนเราบอกว่าเราจะเคลียร์หนี้ก้อนหนึ่ง สอง สาม สี่ได้เราก็อาจจะต้องคำนวณนะฮะว่าเราจะต้องหาเงินได้เท่าไหร่ แล้วเราก็ break down เลยว่าสามเดือนเราต้องหาเงินให้ได้อ่ะสมมติ สองแสน บาทนะนะ แล้วก็ต้อง break down ว่าในระดับแต่ละเดือนเราต้องทำยังไงนะครับ ให้สำเร็จตรงนั้นได้ในแต่อาทิตย์แต่ละวันต้องทำยังไง ให้ break down ไปหลายๆระดับเวลาครับ เป็นปี เป็นสามเดือน เป็นเดือน เป็นหนึ่งอาทิตย์ เป็นหนึ่งวันแบบนี้นะฮะ แล้วสุดท้ายภาพทั้งหมดนะครับ มันจะประกอบออกมาให้กลายเป็นรูปแบบของบันไดเองครับ คือว่าเราจะค่อยๆทำครับ จากเล็กๆ แล้วก็สำเร็จ เฮ้ย เร็วฮึกเหิม แล้วก็ทำใหญ่ไปเรื่อยๆ จากระดับวันไประดับเดือน ระดับเดือนไประดับสามเดือน ระดับสามเดือน สุดท้ายประกอบกันเป็นระดับปีนะครับ แล้วก็เรียบร้อย เราประสบความสำเร็จในระดับปีที่ตั้งใจไว้ได้เรียบร้อยครับ ก็จะเห็นว่าความสำเร็จจริงๆแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เกินเอื้อมขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรามองว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปคือความสำเร็จเนี่ย เราก็จะสามารถไขว่คว้าความสำเร็จออกมาได้เรื่อยๆนะครับ อาทิตย์นี้สำเร็จหนึ่ง อาทิตย์หน้าสำเร็จสอง อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ข้อควรระวังนะครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จหลายๆอย่างแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ขอให้อย่าตกหลุมพรางความสำเร็จที่เราขุดไว้นะครับ หลายๆคนนะฮะ เฮ้ย เราสำเร็จแล้วนะครับ เป้าหมายเล็กๆอาจจะไม่มีปัญหาหรอก แต่เป้าหมายที่แบบมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วปรากฏว่าเราทำมันได้เนี่ย เช่น เราบอกว่าเราจะเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเราเก็บได้ละล้านหนึ่ง แล้วเราก็แบบ เอ้ย ชื่นชมตัวเองเก่งจังเลย แล้วก็ยึดติดกับมันนะครับ แล้วเราก็ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรให้มันแบบเติบโตขึ้น หรือว่าสำเร็จมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะฮะ มันจะกลายเป็นความล้มเหลวแทนครับ เพราะว่าเราจะ move on จากความสำเร็จตัวเองไม่ได้ หรือถ้าเกิดลองมองดู อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ เนี่ย แต่ก่อนก็เป็น PayPal นะ คือถ้าเกิดเขาหยุดที่ PayPal แล้วก็มองว่าความสำเร็จของ PayPal คือจบแล้วในชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ทุกวันนี้ก็คงไม่มี Tesla คือมันมีความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ ต่อยอดไปเรื่อยๆได้ อย่าตกหลุมความสำเร็จของตัวเองนะครับ เพราะว่ามันเจ็บมาก ถึงตอนนี้ก็เป็นภาพที่น่าจะเกือบครบทั้งหมดแล้วที่ผมอยากจะสื่อนะฮะ คือว่าถ้าเกิดเราปรับมุมมองความสำเร็จนะครับ ให้เปลี่ยนไปจากการที่มันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ จ้ำกระโดดทีเดียวถึงเลยเนี่ย ให้กลายเป็นความสำเร็จย่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วค่อยๆไปทีละอันทีละอันนะครับ สำเร็จปุ๊บชื่นชมโยนมันทิ้งไป แล้วก็ทำอันใหม่ สำเร็จปุ๊บชื่นชมโยนมันทิ้งไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายคุณรู้ตัวอีกทีนึง เฮ้ย คุณจะประสบความสำเร็จมาแบบเป็นสิบ สิบอัน เป็นร้อยๆอัน โดยที่จากเล็กๆ แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะฮะ อย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะฮะ คือว่าบันไดมีได้หลายอันนะครับ ไม่จำเป็นนะฮะ จะต้องวางเป้าหมายไว้แค่บันไดอันเดียวนะครับ เช่น คุณบอกว่าคุณอยากจะเก็บเงินให้ได้ เอ่อ หนึ่งแสนบาทปีนี้แล้วกัน แต่คุณก็สามารถวางอีกบันไดหนึ่งได้นะครับ ว่าคุณจะลดน้ำหนักให้ได้ ห้า โลภายในปีนี้ มันสามารถทำทั้งสองอันพร้อมกันได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำแค่อย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกัน คุณก็สามารถวางเป้าหมายหลายๆอันไว้ได้นะฮะ เราทำพร้อมกันไปเลย ดีไม่ดีความสำเร็จอันนึงจะช่วยทำให้อีกอันนึงเนี่ยสำเร็จได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าใจฮึกเหิมมีกำลังใจนะฮะ ยังไงก็ลองดูแล้วกัน สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อย่าปล่อยชีวิตไปวันๆนะครับ โดยที่เราไม่มีเป้าหมาย ก็เป้าหมายก็อย่างที่บอกไปนะฮะ อย่าเป็นเป้าหมายที่มันกว้างเกินไปใหญ่เกินไป ขอให้เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เมื่อทำได้แล้ว แล้วก็สร้างเป้าหมายใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเรามีเป้าหมายในชีวิตนะครับ เราจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตว่าวันนี้เราจะทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำอะไร และสุดท้ายครับ ความสำเร็จในชีวิตก็จะมาอยู่ในมือเราในที่สุดครับ ยังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ไม่มากก็น้อยครับ สำหรับคนที่อยากกดติดตามนะฮะ เราก็มีอยู่ สอง ช่องทางนะครับ คือ หนึ่ง Facebook Page หนูเนย ดอท คอม ครับ แล้วก็ YouTube หนูเนยนะฮะ ก็ยังไงไปติดตามกันได้ครับ ตอนนี้ YouTube ก็พันซับแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาก็จะปั้นคอนเทนต์ใหม่ออกมาเรื่อยๆครับ ยังไงเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปในรายการอะไรก็ตามครับ ใน อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ